ยี่สิบแปด ธันวาคมวันคล้ายวันปราบดาภิเษกสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพระมหากษัตริย์แห่งกรุงธนบุรีวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมเป็นวันคล้ายวันปราบดาภิเษกสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพระมหากษัตริย์ผู้กอบกู้เอกราชจากพม่าให้แก่ประเทศไทยและเป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงธนบุรีเพียงพระองค์เดียวสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหรือสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงมีพระนามเดิมว่าสินชื่อจีนเรียกว่าเซินเซินชินพระราชสมภพเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด เมษายน พศสองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พระราชบิดาเป็นชาวจีนแต้จิ๋วชื่อนายไฮหงได้สมรสกับหญิงไทยชื่อว่านางนกเอี้ยงในช่วงรัชสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศสมเด็จพระธรรมราชาธิราชที่สามซึ่งเจ้าพระยาจักรีได้ขอไปอุปการะเป็นบุตรบุญธรรมตั้งแต่ครั้งเยาว์วัยต่อมาเมื่ออายุครบ สิบสาม ปีเจ้าพระยาจักรีได้นำตัวเด็กชายศิลป์ไปถวายตัวเป็นมหาดเล็กในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ครั้นพศสองพันสามร้อย สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเสด็จสวรรคตสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรเสด็จขึ้นครองราชย์ได้สามเดือนเศษก็ถวายราชสมบัติแก่สมเด็จพระเชษฐาธิราชสมเด็จพระบรมราชาที่สามสมเด็จพระเจ้าเอกทัตสมเด็จพระเจ้าเอกทัตทรงโปรดเกล้าให้นายศิลป์มหาดเล็กรายงานเป็นข้าหลวงเชิญท้องตราพระราชสีให้ชำระความที่หัวเมืองฝ่ายเหนือซึ่งปฏิบัติราชการได้รับความดีความชอบมากจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เป็นหลวงยกกระบัดเมืองตากช่วยราชการพระยาตากครั้นพระยาตากถึงแก่กรรมก็ทรงโปรดให้เลื่อนเป็นพระยาตากปกครองเมืองตาก พระราชกรณียกิจสำคัญของพระเจ้ากรุงธนบุรี หนึ่ง การกู้เอกราชเมื่อปีพศสองพันสามร้อยเก้าพม่ายกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาในสมัยพระเจ้าเอกทัตและได้เสียกรุงแก่พม่าเป็นครั้งที่สองในพศสองพันสามร้อยสิบเหตุการณ์ในกรุงศรีอยุธยาขณะนั้นเกิดความระส่ำระสายทหารพม่าได้ล้อมกรุงศรีอยุธยาไว้พระยาตากเห็นว่าคงสู้พม่าไม่ได้แล้วจึงนำทหารฝ่ายหนึ่งตีฝ่าวงล้อมพม่าออกมาและได้รวบรวมกำลังอยู่ที่เมืองจันทบุรีและก็ได้ยกทัพกลับไปตีพม่าที่กรุงศรีอยุธยาทัพของพระยาตากสามารถตีพม่าจนแตกพ่ายไปพระยาตากสามารถรวบรวมผู้คนกอบกู้กรุงศรีอยุธยากลับคืนมาจากพม่าได้ภายในเวลาเจ็ดเดือน สอง การสร้างสถาปนากรุงธนบุรีเป็นเมืองหลวงหลังจากได้กอบกู้กรุงศรีอยุธยากลับคืนมาจากพม่าได้แล้วพระองค์ทรงเห็นว่าทางกรุงศรีอยุธยาถูกพม่าเผาผลาญเสียหายมากและยากที่จะฟื้นฟูให้เจริญเหมือนเดิมได้พระองค์จึงย้ายเมืองหลวงมาอยู่ที่กรุงธนบุรีและทรงปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ทรงพระนามว่าพระบรมราชาธิราชที่สี่ครองกรุงธนบุรีอยู่ สิบห้า ปีนับว่าเป็นกษัตริย์พระองค์เดียวที่ปกครองกรุงธนบุรี สาม พระราชกรณียกิจอื่นๆนอกจากจะทรงกอบกู้เอกราชและทรงสถาปนากรุงธนบุรีเป็นเมืองหลวงแล้วพระองค์ยังได้ขยายอาณาเขตโดยตีเวียงจันทร์ได้และอัญเชิญพระแก้วมรกตมาประดิษฐานไว้ที่เมืองหลวงทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและทรงส่งเสริมให้คนแต่งหนังสือต่างๆขึ้นเพราะหนังสือตำราอันมีค่าถูกพม่าเผาไปเกือบหมดสิ้นทรงเอาใจใส่ดูแลทุกสุขของราษฎรเป็นอย่างดีแม้ว่าจะต้องทำสงครามกับพม่าตลอดเวลาก็ตาม คณะรัฐมนตรีจึงประกาศให้วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมของทุกปีซึ่งเป็นวันที่พระองค์ทรงปราบดาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์ เป็นวันสมเด็จพระเจ้าตากสินและถวายพระราชมัญญานามว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเพื่อยกย่องพระองค์เป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ของชาติไทยผู้กอบกู้เอกราชให้ชาติไทยและได้สร้างอนุสาวรีย์พระบรมรูปทรงเครื่องขัตติยาภรณ์ประทับเหนืออัศวราชพาหนะพระหัตถ์ขวาทรงพระแสงดาบประดิษฐานแท่งคอนกรีตเสริมเหล็กณบริเวณวงเวียนใหญ่ฝั่งธนบุรี ทั้งนี้ในทุกวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมของทุกปีทางกรุงเทพมหานครได้มีการจัดงานวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชขึ้นณบริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชวงเวียนใหญ่ณถนนลาดย่าตลอดสายถึงแยกคลองสานซึ่งมีการจัดงานมาอย่างต่อเนื่องและยาวนานตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและให้ประชาชนชาวไทยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์สืบต่อไปปวงข้าพระพุทธเจ้าน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้